เมื่อสมองได้รับข่าวดีว่ามีทารกกำลังจะมา มันก็รีบแจ้งข่าวให้ทุกอวัยวะรับรู้ ทุกคนดีใจยกเว้นลำไส้ใหญ่ ที่เริ่มรู้ชะตาว่าตัวเองต้องรองรับน้ำหนักมากขึ้น กระเพาะอาหารก็เริ่มรู้สึกอึดอัด บางครั้งก็คลื่นไส้เพราะกินเยอะเกิน สมองจึงปลอบว่าเดี๋ยวก็ชินไปเอง พอทารกโตขึ้น พื้นที่ในร่างกายก็ยิ่งแคบลง ปอดเริ่มหายใจลำบาก ไตถามสมองว่าควรผลิตเลือดเพิ่มไหม ต้องการธาตุเหล็กเยอะขึ้นนะ สมองตอบว่าธาตุเหล็กหมดแล้ว เพราะเด็กใช้ไปหมด หัวใจก็บ่นตามมา บอกว่าเลือดในร่างกายเกือบหมดแล้วนะ แต่ทารกไม่สนใจอะไรเลย กินดื่มตามปกติ บางทีก็เตะกระเพาะปัสสาวะจนฉี่เล็ด ผ่านไป เก้า เดือน ปอดแคบจนหายใจแทบไม่ได้ หัวใจถูกเบียดไปอยู่ด้านข้าง สมองเริ่มเวียนหัว ลำไส้ใหญ่ถึงกับโอดว่าทนไม่ไหวแล้ว แล้วในที่สุดเด็กก็กลับหัว เตรียมตัวคลอด พร้อมส่งใจขอบคุณทุกอวัยวะ เมื่อเด็กคลอดออกมาอย่างปลอดภัย ทุกอวัยวะก็รู้สึกโล่งใจสุดๆ ชื่นชมใบหน้าทารกกันด้วยความยินดี สมองกลับเข้าสู่ภาวะปกติอีกครั้ง แต่ยังไม่ทันจะพักเหนื่อย มดลูกก็ประกาศข่าวร้าย เด็กคนใหม่กำลังมา ทุกอวัยวะร้องพร้อมกันว่า ไม่เอาแล้วโว้ย